สวัสดีครับ ชาวอีสานมีเรื่องเล่าทุกๆท่าน วันนี้อีสานมีเรื่องเล่ามีเรื่องมานำเสนอ เรื่องกระหังป่า ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อาศัยกันอยู่ตีนภูเขา นับสิบหลังคาเรือน ประกอบอาชีพทำไร่ไถนา อยู่กันมาอย่างสงบเรื่อยมา สมัยนั้นไฟฟ้ายังไม่มี ต้องจุดคบตุบใต้ หรือตะเกียงให้แสงสว่าง และตกเย็นวันหนึ่ง ฝนก็ตกลงมาอย่างหนักหลายชั่วโมง ผ่านไปพอฝนเริ่มซา เสียงกบเขียดก็ร้องระงม ชาวบ้านก็เตรียมอุปกรณ์ออกจับกบจับเขียด ไอ้สอง ไอ้สองเฮ้ย มีอะไรวะไอ้แดง ข้าว่าจะมาชวนเอ็งไปจับกบ เอ็งจะไปกับข้าไหมวะ ไปสิวะ ถ้าเอ็งไม่มาเรียกข้าซะก่อน ข้าก็ว่าจะไปชวนเอ็งอยู่ดี จากนั้นทั้งสองก็เดินออกไปจับกบตามไร่นา เดินไปเรื่อยๆ ไอ้แดงกับไอ้สองเป็นวัยรุ่นประจำหมู่บ้าน ทั้งสองเดินมาพักใหญ่ ก็ได้กบเริ่มเต็มข้อง ไอ้แดง ข้าว่าพวกเรากลับกันเถอะวะ เออ ก็ได้ กลับก็กลับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าเปิดจนมองเห็นแสงจันทร์ แล้วระหว่างทางที่ทั้งสองกำลังเดินกลับบ้าน ทั้งสองก็ได้ดับตะเกียงไว้ ใช้แสงจันทร์เป็นแสงสว่างแทน ระหว่างเดินทางทั้งสองแหงนหน้ามองพระจันทร์ อยู่ๆก็เจอกับอะไรบางอย่าง ไอ้แดง ไอ้แดง หยุดก่อน เหมือนข้าเห็นอะไรอยู่บนท้องฟ้าเลยวะ ไหนวะ พูดจบไอ้แดงก็มองตามมือเพื่อนที่ยืนชี้ให้ดู ทั้งสองเห็นเหมือนกัน มันมีรูปร่างเหมือนกับคน แต่มันมีปีก มืออีกข้างถือกระบอง และบินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ผีกระหัง ทั้งสองพูดขึ้นพร้อมกัน จากนั้นทั้งสองก็รีบวิ่งไปอีกทาง เพราะผีกระหังมันบินมาจากทางหมู่บ้านที่พวกเขาอยู่ ทั้งสองวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนมาพบกับตาบุญกับตาสินที่ออกมาจับกบเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนไอ้แดงไอ้สอง พวกเอ็งวิ่งหนีอะไรมาวะ พวกข้าวิ่งหนีผีกระหังมาจ้า พูดเป็นเล่น กระหังมันมีที่ไหนวะ พวกเอ็งนี่ท่าจะบ้า ตาบุญพูดยังไม่ทันขาดคำ ก็มีบางสิ่งฟาดเข้าที่หัวอย่างจัง ตาบุญล้มลงคาที่ แล้วทั้งสามคนที่เหลือก็ออกวิ่งหนี แต่ก็ช้าไป กระหังมันใช้กระบองตีเข้าหัวของตาสินอีกคน ตาสินล้ม ลงนอนหมดสติ จากนั้นกระหังก็ตามไอ้แดงกับไอ้สองอย่างไม่ลดละ ทั้งสองก็วิ่งหนีสุดชีวิต ด้วยความกลัวและความตกใจ ทั้งสอง วิ่งแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง จนตกลงไปในแปลงนาที่ชาวบ้านเพิ่งมาไถไว้ ด้วยที่ฝนตกใส่ทำให้ดินเป็นขี้โคลนทั้งหมด ทำให้ทั้งสองขยับตัวไปไหนไม่ได้ ทั้งสองไม่รู้จะทำยังไง จึงนำขี้โคลนขึ้นมาทาตามตัวตามหน้าของตัวเอง แต่ มันก็ได้ผล ตอนนี้เหมือนกระหังมันจะมองไม่เห็นพวกเขา มันวินวนไปวนมาอยู่หลายรอบ แล้วมันก็จากไป ทั้งสองก็ไม่กล้าขยับ ตัวไปไหน ได้แต่อยู่นิ่งๆ ส่วนกระหังมันกลับมาหาตาสิน มันแหวกท้องของตาสินออก แล้วกินเครื่องในอย่างหิวโหย พอจัดการกับตาสินเสร็จ มันก็ไปตามตาบุญต่อ มันก็ใช้กรงเล็บที่แหลมคม กระซวกเข้าที่ท้องของตาบุญ ดึงไส้ออกมากัดกิน พออิ่มหนำสาแก่ใจ มันก็บินจากไป เวลาผ่านพ้นไปจนสว่าง แสงแดดโผล่พ้นขอบฟ้า กระทบใบหน้าไอ้แดงกับไอ้สอง ที่นอน ในที่นาตัวเต็มไปด้วยโคลน เมื่อแสงแดดส่องโดนหน้าทั้งสอง ทำให้ทั้งสองรู้สึกตัว ทั้งสองตื่นขึ้นมาพร้อมอาการตื่นกลัว แต่พอเห็นเพื่อนว่าไม่เป็นอะไร ทั้งสองก็เริ่มมีสติขึ้นมาบ้าง จากนั้นทั้งสองก็ลุกขึ้นมา แล้วพยายามเดินกลับหมู่บ้าน แต่ในระหว่างทางนั้น ทั้งสองได้พบกับศพตาสิน ลักษณะท้องถูกแหวกออก เครื่องในหายไปหมด ทั้งสองตกใจมาก รีบวิ่งกลับหมู่บ้าน แต่ก็มาเจอกับศพตาบุญอีก สภาพไม่ต่างอะไรกับศพตาสินเลย ทั้งสองวิ่งเข้าหมู่บ้าน ตรงเข้าไปบ้านของผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ ลุงผู้ใหญ่ ทั้งสองทั้งตะโกนทั้งวิ่ง พอมาถึงบ้านผู้ใหญ่ ก็พบว่าพ่อผู้ใหญ่นั่งอยู่หน้าบ้าน จึงรีบวิ่งเข้าไปหา ลุงผู้ใหญ่ช่วยด้วยครับ เมื่อคืนผีกระหังมันฆ่าตาบุญกับตาสินแล้ว ไอ้แดงพูดไปร้องไห้ไป ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน แล้วพูดให้ข้าฟังสิ มันเกิดอะไรขึ้น พอตั้งสติได้ ทั้งสองก็เล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังหมด จากนั้นผู้ใหญ่บ้านพอได้ฟังแล้ว ก็เรียกลูกบ้านมาประชุม ผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ลูกบ้านฟังทั้งหมด เหมือนกับไอ้แดงกับไอ้สองเล่า ชาวบ้านต่างก็พากันตกใจกลัว มีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้น ไอ้แดงไอ้สอง พวกเอ็งโกหกหรือเปล่าวะ เปล่าจ้า พวกฉันก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเช่นกันจ้ะนะ เอา จะจริงจะเท็จตามข้าไปก็รู้เองแหละ ผู้ใหญ่บ้านพูดขึ้น เอาทุกคนตามข้ามาสิ พอทุกคนเดินมาถึงเห็นศพตาบุญนอนอยู่ สภาพไม่น่ามองเลย แล้วถัดไปก็มีศพตาสินนอนอยู่สภาพไม่ต่างกัน สีหน้าของแต่ละคนแสดงความกังวลและความหวาดกลัวออกมาทันที จากนั้นชาวบ้านก็นำศพของทั้งสองกลับหมู่บ้าน พอกลับถึงหมู่บ้าน ลูกเมียของตาบุญกับตาสิน พอเห็นศพของผู้เป็นผัวก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ จากนั้นชาวบ้านก็ได้หารือกัน ได้ความว่าจะเผาศพทั้งสองในบ่ายนี้เลย เมื่อบ่ายมาถึง ทุกอย่างก็ถูกเตรียมไว้หมดแล้ว ชาวบ้านไม่อยากให้ล่าช้าเกินไป เพราะทุกคนก็ต่างกลัวกันมาก ไอ้แดงกับไอ้สองหลวงปู่ทิมก็ได้รดน้ำมนต์ให้ จนอาการหายเป็นปกติ เมื่อหลวงปู่สวดทำพิธีเสร็จ ก็ได้ทำการเผาทั้งสอง เมื่อเสร็จภารกิจ ทุกคนต่างรีบกลับบ้านของตัวเอง ตะวันยังไม่ทันตกดิน ชาวบ้านกลับปิดบ้านปิดช่องกันหมด พอตกดึกบรรยากาศก็เงียบสนิท อยู่ๆหมาทั้งหมู่บ้านก็พร้อมใจกันเห่าหอนมาเป็นทอดๆ เสียงสัตว์เลี้ยงก็พากันร้องเหมือนมันกลัวอะไรบางอย่าง ชาวบ้านได้ยินแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดู ค่ำคืนที่แสนยาวนานผ่านพ้นไป แสงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ชาวบ้านต่างออกมาตรวจดูสัตว์เลี้ยงของตนเอง พ่อผู้ใหญ่ เสียงของทิดน้อยวิ่งไปหาพ่อผู้ใหญ่แล้วบอกว่า เมื่อเช้าฉันกำลังไปให้อาหารหมูของฉัน แต่พอไปถึงหมูของฉันตายหมดเลย ชาวบ้านต่างรอฟังอยู่แล้ว พอได้ยินเสียงต่างพากันมารวมตัวกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ทิดน้อยพูดให้ชาวบ้านฟังว่า สภาพหมูของข้าไม่ได้ต่างจากศพของตาสินกับตาบุญเลย ท้องถูกแหวกออกเครื่องในหายไปหมด ชาวบ้านก็ได้พูดกัน ข้าว่านะ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแน่ๆ เพราะหมูตายเป็น10ขนาดนี้ ชาวบ้านต่างรู้สึกไม่ปลอดภัย ได้หารือตกลงกัน คืนนี้พวกเราจะไปรวมกันที่ลานกลางหมู่บ้าน พอตกช่วงเย็นผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน ก็ออกมารวมกันที่ลานกลางหมู่บ้าน จุดไฟกองใหญ่ให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง ต่างคนก็ถือมีดถือดาบมาด้วย สมัยนั้นปืนผามาหน้าไม้ยังไม่มี พอค่ำลงแสงจันทร์เหลืองอลาม ทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรอยู่บนท้องฟ้า พอแหงนหน้าขึ้นไปมอง ก็ต้องตกใจตาค้าง มีกระหังเกือบ10ตัว บินอยู่เหนือหัวของพวกเขา เด็กน้อยตกใจกลัวร้องไห้ออกมาเสียงดัง และกระหังมันมาในครั้งนี้ มันไม่ได้มากินสัตว์เลี้ยงเลย มันตรงเข้ามาหากลุ่มของชาวบ้านอย่างเดียว จากนั้นมันก็เริ่มการโจมตีชาวบ้าน มันบินโฉบไปโฉบมาเพื่อจะจับชาวบ้าน ชาวบ้านต่างก็ใช้มีดใช้ดาบฟันออกไปเพื่อปกป้องตัวเอง กระหังก็โจมตีอย่างไม่หยุด ชาวบ้านก็เริ่มอ่อนแรงลง แล้วกระหังตนหนึ่ง ก็ได้จับหญิงสาวคนหนึ่งได้ เตรียมจะบินขึ้นฟ้า พ่อกับแม่พอเห็นลูกถูกจับ ก็ยื้อลูกสาวกับกระหังอย่างสุดแรงที่มี แต่แล้วก็สู้แรงของกระหังไม่ไหว ลูกสาวเลยหลุดจากมือของพวกเขา ทางกระหังก็กำลังจะพาเด็กสาวบินหนี พลันก็มีแสงสีแดงพุ่งเข้าตัดแขนกระหัง เสียงดังสนั่น ทำให้เด็กสาวตกลงพื้น ไม่ได้เป็นอะไรมาก พ่อกับแม่วิ่งเข้าไปอุ้มลูกสาว มารวมกับชาวบ้านที่เหลือ ผู้ใหญ่บ้านกับกระหังที่ต่อสู้กันอยู่นาน ต่างก็พากันหยุดแล้วมองไปที่กระหัง ที่โดนฟันร่วงอยู่กับพื้น ทำให้ปีกและแขนข้างหนึ่งของกระหังขาดทันที แต่มันก็ยังพยายามบินหนี ด้วยปีกเพียงแค่ข้างเดียว แต่มันก็หมดสิทธิ์ เพราะมีชายคนหนึ่งวิ่งมาใช้ดาบตัดปีกอีกที่เหลือ จากนั้นก็ใช้ดาบแทงลงสู่หัวใจของมัน มันกระตุกอยู่ 2-3 ครั้ง ก็นิ่งไป พอชายคนนั้นดึงดาบออก ร่างของกระหังก็สลายไป แล้วก็มีชายอีกสองคนเดินมา รวมกับชายคนนั้น ทั้งสามชักดาบออกมา เป่ามนต์ลงที่ดาบ ฟันขึ้นไปเบื้องหน้าบนท้องฟ้า ผีกระหังที่เหลือเจ็ดตัว ต่างก็ร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็รีบบินหายไปในความมืด จากนั้นพ่อผู้ใหญ่ และชาวบ้านก็เดินเข้ามาหาชายทั้งสาม ผู้ใหญ่บ้านถามขึ้น พวกเอ็งเป็นใคร ทั้งสามก็หันกลับมาแล้วยิ้ม ชาวบ้านอย่างเป็นมิตร ข้าชื่อไกล และนี่ จันกับไอ้ทอง เพื่อนข้า พวกข้าจะมาช่วยพวกท่านปราบผีกระหัง คืนนี้มันไม่กลับมาแล้ว พวกท่านสบายใจได้ เรื่องราวจะเป็นเช่นไร โปรดติดตามต่อไปตอนที่ 2 ก่อนที่เราจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ